You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ครับก็เอ่อเมื่อวานมี analyst meeting นะครับโทนเนี่ยค่อนข้าง positive หรือว่าบวกพอสมควรนะครับเอ่อต่อเนื่องจากที่บอมพูดเมื่อกี้เรื่องของยอดส่งออกเครื่องดื่มเนี่ยเอ่อภาพที่คาราบาวให้เราเนี่ยสอดคล้องกับตัวเลขของกระทรวงพาณิชย์นะครับ เอ่อในไตรมาสสองนะครับคาดการณ์ว่ายอดขายเนี่ยจะฟื้นตัวอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับไตรมาสแรกนะครับยอดส่งออกไปจีน น่าจะยังโตต่อในระดับเอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็เอ่อเมื่อวานเนี่ยเราคุยกันว่ายอดขายเนี่ยเอ่ออาจจะถึง หนึ่งพัน ล้านนะครับเมื่อวานเนี่ยบริษัทก็มีการขยับเป้านะครับขึ้นไปเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท นะครับเฉพาะจีนประเทศเดียวนะครับ เอ่อเหตุผลที่ส่งออกไปจีนเนี่ยโตดีก็เป็นเพราะว่าเอ่อตัวของบริษัทเนี่ยหลังจากที่เขาเข้าไปทำการตลาดในประเทศจีนมา สี่ห้า ปีนะครับเขาก็เริ่มจับทางได้นะครับแล้วก็เอ่อมีการทำการตลาดรวมถึงการเอ่อปรับในเรื่องของการขายนะฮะในเรื่องของตัวสินค้าเนี่ยมีทั้งกระป๋องแล้วก็ขวดแก้วนะครับซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับในหลายมณฑลเลยไม่ว่าจะเป็นเอ่อยูนนานนะครับเอ่อมณฑลเสฉวนนะครับชิงไห่รวมถึงตัวของทิเบตนะครับ แล้วก็เท่าที่ดู forecast เนี่ยไตรมาสสองไตรมาสแรกเนี่ยยอดขายจากจีนเนี่ยสองร้อยยี่สิบล้านนะครับไตรมาสสองเนี่ยจะเราจะเห็นในระดับหลักประมาณสักสี่ร้อยล้านถึงห้าร้อยล้านนะครับ เอ่อตัวของเมืองจีนเนี่ยปกติไตรมาสสองไตรมาสสามจะเป็นไตรมาสที่ขายดีนะครับแล้วก็เอ่อไตรมาสสี่จะลดลงเพราะว่าปกติจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดใช่ครับแล้วถ้าเกิดเราดูในส่วนของเอ่อตัวคาราบาวเองเขาให้เป้าไว้นะครับว่าถ้าเอ่อยอดขายโมเมนตัมเนี่ยมันยังดีต่อเนื่องนะครับแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดปรับขึ้นไปถึงระดับประมาณสักสี่ร้อยถึงเอ่อเอ่อตัวของ
Seasonal ของเขา
หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทเนี่ยมันคือประมาณสักสองร้อยล้านหน่วยนะครับถ้ามันขึ้นไปถึงประมาณสักสี่ร้อยล้านหน่วยเนี่ยบริษัทก็ คิดเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีการเอ่ออาจจะไปจ้าง โอ อี เอ็ม หรือว่าตั้งโรงงานที่โน่นนะครับ
อืม
อันนี้ก็อีกสักประมาณสองปีนะครับ
ครับ
เอ่อในส่วนของตลาดอื่นๆที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่ากับตัวของกัมพูชาเนี่ยเอ่อเติบโตดีมากในไตรมาสสองนะครับในส่วนของพม่าเนี่ยคือไตรมาสแรกที่ติดลบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อตัวของ partner เนี่ยเขามีการระบายเอ่อสต็อกออกไปก่อนนะครับเพราะว่าเอ่อเราอย่างที่เราทราบคือการรัฐประหารเนี่ยมีในเรื่องของการเอ่อ control เรื่องของการเอ่อโอนเงินนะครับแล้วก็เรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตที่มีการ เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อปิดในบางเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เอ่อในไตรมาสหนึ่งเนี่ยตัวเลขมันไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าไตรมาสสองเนี่ย เดือนเมษาเดือนเดียวเนี่ยทำ record high นะครับที่ส่งออกไปพม่า แล้วก็เดือนพฤษภากับมิถุนายนยังโตต่อ นะครับ ส่วนกัมพูชาเนี่ยตัวเลขแม้ว่าติดติดลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับในไตรมาสแรกเนี่ยไตรมาสสองเนี่ยกลับมาโตดีมาก เพราะว่าคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับ แล้วก็สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยจบไปแล้ว นะครับ เอ่อตัวสินค้าใหม่ที่กำลังจะออกในช่วงเอ่อที่เหลือของปีเนี่ยก็จะมี Functional Energy Drink นะครับที่จะออกในอีก สองสาม เดือนข้างหน้านะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงในไตรมาสสี่ นะครับโดยรวมก็เลยทำให้เรามองว่าเอ่อกำไรในไตรมาสสองเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขที่เอ่อกลับไปในระดับประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับเอ่อไตรมาสหนึ่งที่ เจ็ดร้อย ล้าน นะครับแล้วก็เอ่อครึ่งปีหลังเนี่ยเราคิดว่าถ้าโมเมนตัมมันเป็นอย่างนี้ต่อเนี่ยก็มีโอกาสที่ปีนี้เนี่ยจากเดิมที่ตลาดคิดว่า earning น่าจะเอ่อเอ่อติดลบนะครับก็อาจจะเป็น flat อย่างอย่าง conservative อาจจะเป็น flat year on year หรือว่าเติบโต year on year เลยครับ
อืมครับพี่บิ๊กครับเราแตะนิดนึงคืออันนี้คือในเราต้องเราเราเราจะวิเคราะห์หลายๆประเด็นนะครับก็คือหนึ่งเลยคือเราคิดว่ารายได้นะครับในแต่ละประเทศนะครับน่าจะเริ่มฟื้นตัวเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งเกือบหมดนะครับอ่าส่วนหนึ่งมาจากฐานที่ต่ำอย่างกัมพูชาเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาค่อยๆได้นะจีนอันนี้โตแรงมากพม่าเนี่ยคือไตรมาสสองเขามีการคาดการณ์ยังไงบ้างครับพี่พี่บิ๊ก
ครับบอมก็เอ่อตัวเลขพม่าในไตรมาสสองเนี่ยเอ่อคือต้องบอกว่าพม่าเดิมเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยคิดเป็นเอ่อยอดขายประมาณสักเอ่อ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อปีนี้เนี่ยเอ่อบริษัทไม่ได้ไม่ได้ให้ตัวเลข guidance ทั้งปีนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่าสถานการณ์ในพม่าเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับ
ยังคาดการณ์ยากอ่า
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าไตรมาสสองไตรมาสเดียวเนี่ยคาดการณ์ว่ายอดขายที่พม่าเนี่ยอาจจะเอ่อ คือมีโอกาสที่จะเขาเรียกว่า เติบโต year on year แล้วก็ผมไม่ผมไม่กล้าบอกว่ามันมันเป็น record นะแต่ว่าแค่เดือนเมษาเดือนเดียวมันคือยอด record นะเพราะว่าเวลาสั่งของเนี่ยมันต้องมีไปตุนสต็อกส่วนหนึ่งด้วยนะครับ
โอ้ ครับ อืมโอเคก็คือสถานการณ์เดือนเมษายนเริ่มกลับมาคือจริงๆต้องบอกคุณก่อนนะครับว่าผู้บริหารเขาคือเวลาเราดูเนี่ยคือดูโทนเมื่อวานน่ะคือเดือนเมษายนเดือนเดียวเนี่ยภาพมันไม่เหมือนกับไตรมาสหนึ่งไม่ไม่เหมือนกับเดือนหนึ่งเดือนเดือนสามเลยซึ่งพาณิชย์เขาก็รายงานออกมาแบบนั้นจริงๆนะครับว่าเฮ้ยส่งออกเครื่องดื่มมันดูแบบดีมากคือถ้าสมมติว่าเขาสามารถเลี้ยงแบบนี้ได้และทำได้ดีกว่าเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะเห็น earning upgrade trend อีกครั้งหนึ่งแต่เพียงแค่ว่าเมื่อวานนี้คนมันอาจจะมีเสียงแบบแบ่งๆนิดนึงว่าเฮ้ยเมษายนดีมากแต่คนกำลังจะคิดว่าพฤษภากับมิถุนามันจะดีเหมือนหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังจะจบเดือนพฤษภาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเห็นเลขเดือนพฤษภาแหละนะครับก็ต้องเรียกได้ว่า โทน ไม่ต่างกับเมษานะครับต้องเรียกได้ว่าโทนไม่ต่างกับเมษาแต่เดี๋ยวเรารอ confirm มิถุนายนก่อนแล้วกันเพื่อดูไตรมาสสองนะครับประเด็นที่สองครับพี่บิ๊กราคาอลูมิเนียมที่ปรับขึ้นนะครับผมเชื่อว่ามันน่าจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนของขวดบ้างส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับมันส่งผลกระทบเยอะมากน้อยแค่ไหนกับ margin ปัจจุบันแล้ว margin ปัจจุบันตอนนี้เขาอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อ margin ของคาราบาวเนี่ยเป็นคือค่อนข้างสูงนะครับ อยู่ที่ระดับประมาณสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Gross Profit Margin นะครับ อลูมิเนียมเนี่ยก็ก็ปรับตัวขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ คือถ้าคิดเร็วนะครับ ทุกๆ หนึ่งร้อย เหรียญเนี่ยจะส่งผลกระทบกับ Gross Margin เนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากไตรมาสหนึ่งมาไตรมาสสองเนี่ยราคาอลูมิเนียมเนี่ยขึ้นมาเอ่อสามร้อยเหรียญนะครับ เป็น สองพันสามร้อย เหรียญต่อตันเนี่ยก็น่าจะกระทบกับ Margin ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าที่เราเทียบกับ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยเราคิดว่า Impact ตรงนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าถ้าดูในแง่ของสินค้าที่เป็นกระป๋องส่งออกนะครับปอม
ครับโอเคครับพี่บิ๊กแล้วท้ายสุดท้ายนี้ครับคือต้องบอกว่าคาราบาวตอนนี้เรายังถือว่าเทรดอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึงนะพี่บิ๊กมองว่าจากประเด็นนี้เนี่ยมันจะมีการ re-rate พี อี หรือว่าเราอย่างต่ำๆเลยควรขึ้นไปยืนที่ค่าเฉลี่ยไหมครับแล้วก็ ภาพรวมพี่บิ๊กมีแนะนำกับนักลงทุนยังไงบ้างครับ
ครับเอ่อในเรื่องของ พี อี เนี่ยเอ่อผมคิดว่า upside นะครับในแง่ของการ re-rate มีนะครับบอม เพราะว่าตัวของประเทศจีนเนี่ยเดิมตลาดไม่ได้ไม่ได้เคยเคยคิดถึงเรื่องเมืองจีนเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจีนเนี่ยคือตลาด
อืม
energy drink ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเอ่อ ก็ต้องบอกว่าก็ด้วยจำนวนประชากรนะแล้วก็ด้วยด้วยในแง่ในแง่ของเอ่อขนาดตลาดที่ let's say ว่าจะอาจจะใหญ่ถึงระดับ หนึ่งหมื่น ล้านหน่วย หนึ่งหมื่น กว่าล้านหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคาราบาวเนี่ยสามารถทำการตลาดที่จีนได้สำเร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปเทรดเหนือ mean นะครับ ถ้าเราพูดถึงในในเรื่องของราคาหุ้นเนี่ยเรามองง่ายๆนะครับว่าตอนที่คาราบาวลงมาจากไตรมาสสี่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมามามาหนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคนยังไม่คิดเรื่องเรื่องจีนเลยนะครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ
คน discount ด้วยเรื่องพม่ากับเรื่องกัมพูชา คราวนี้พอกัมพูชาพม่ากลับมาแล้วแล้วมีเรื่องจีนเนี่ย มีโอกาสเลยครับที่ พี อี เนี่ยควรจะต้องกลับไปเทรดที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยครับบอม
อืมโอเคชัดเจนมากนะครับก็วันนี้นะครับเราเลยเลือกตัวคาราบาวเป็น top pick ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่บิ๊กมากครับ
ได้ครับบอมสวัสดีครับ